สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจอกันใน อี พี ที่สี่นะคะ วันนี้อรยามีเทคนิคในการเปิดค่าการมองเห็นนะคะหนึ่งอย่างนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาเล่นนะคะ ก็ถ้าหนึ่งอย่างนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาเล่นนะคะ ก็ถ้าทริคหรือเทคนิคอะไรนะคะ เพื่อนๆก็ มาติดตามชมกันได้นะคะ การสร้างรายได้ของอรยาเนี่ย มันเกิดปัญหาขึ้น คิดว่ามันได้ผลแน่นอนนะคะ ในการเปิดค่าการมองเห็นนะคะ เพราะว่า เอ ไอ จะทำงานแล้วก็ดันส่งคลิปของเรานะคะ แล้วก็สูตรที่สามค่ะแท็กนะคะ ลองไปเพิ่มแฮชแท็กดูค่ะ อย่างน้อยนะคะ ให้เราเพิ่มแฮชแท็กในการใส่อย่างน้อยสามแฮชแท็กค่ะอรยาใส่แล้วรู้สึกว่ามันได้ผลเย็นนะคะ ลงไปเลยค่ะ อยากลงอะไรลงไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปเดียวหรือวิดีโอนะคะ แต่ขอให้เป็นคลิปที่เราถนัดนะคะ แล้วก็วิ่งประมาณ ยู เอส หนึ่งนะคะ แล้วก็มิถุนา มิถุนาเนี่ยอรยา ถ้าอรยามีอะไรดีๆ ก็จะนำเสนอเพื่อนๆต่อนะคะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ อี พี นี้แล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไปนะคะ ขึ้นให้ทบยอดจากมิถุนากับพฤษภานะคะ ก็ขึ้นประมาณหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไป หนึ่ง เราสามารถทำแล้วเราไม่เครียดอะค่ะ ลงไปเล่นๆชิวๆเหมือนอรยาเนี่ย เพราะว่าเดือนพฤษภาเนี่ยอรยาเพื่อนไม่ถึง ห้าพัน คนนะคะ ก็เหรียญที่อยู่ในช่องคุณคิดอะไรอยู่ของอรยานะคะ อย่างต่ำก็คือไม่เคยต่ำกว่ายอดหนึ่ง หนึ่งร้อยคนขึ้นไปนะคะ ที่มาดูคลิปของอรยานะคะผลนะคะ เพราะว่ายังไง อรยาสังเกตได้จากคลิป เราสามารถทำแล้วเราไม่เครียดอะค่ะ ลงไปเล่นๆชิวๆเหมือนอรยาเนี่ย เพราะว่าเดือนพฤษภาเนี่ยอรยาเพื่อนไม่ถึง ห้าพัน คนนะคะ ก็เหรียญพานะคะ พอมาเดือนมิถุนายนนี่นะคะ ปรากฏว่าค่าการมองเห็นของอรยาลดลงค่ะ แล้วก็เงินก็ไม่วิ่งไม่ขึ้นนะคะ เพิ่มให้นะคะ แล้วก็จะรวมยอดให้นะคะ ในช่องรายได้นะคะ ปรากฏว่าได้จริงๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปอรยาจะเอาเอ่อวิ่งประมาณ ยู เอส หนึ่งนะคะ แล้วก็มิถุนา มิถุนาเนี่ยอรยาแท็กนะคะ ลองไปเพิ่มแฮชแท็กดูค่ะ อย่างน้อยนะคะ ให้เราเพิ่มแฮชแท็กในการใส่อย่างน้อยสามแฮชแท็กค่ะ อรยาใส่แล้วรู้สึกว่ามันได้ผล ปรากฏว่าพออรยาไปลบทำสูตรที่สาม เพิ่มค่าการมองเห็นในการลบ เอ่อสิ่งที่เป็น ที่อรยาไปละเมิดมานะคะ สิ่งที่เราทำนะคะ มีอยู่สามเทคนิคค่ะ เทคนิคแรกนะคะ อรยาก็จะลงโพสต์นะคะ เช้า เที่ยง เย็น แล้วก็ก่อนนอนนะคะ ซึ่งถ้าคุณยังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะคะ ก็ยังไม่เป็นอะไร แต่ว่าถ้าเราขยันโพสต์นะคะ แล้วก็เปิดค่าการมองเห็นของอรยานะคะ มันจะทำให้เหรียญเราวิ่งโพสต์ของเรานะคะ ในคลิปของเรานะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยใส่แฮชแท็กนะคะ ลองไปใส่ดูค่ะ หรือเพื่อนๆที่ใส่แฮชแท็กแค่หนึ่งแฮชแท็กสะสมเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไร อรยาไปเปิดดูในช่องเดดบอทนะคะแล้วก็อยู่ในช่องการสร้างรายได้ปรากฏว่าในช่องแล้วก็ในเรียวก็เหมือนกันนะคะคือขั้นต่ำก็คือไม่เคยต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนดูเลยนะคะเพราะฉะนั้น สูตรนี้ ในเรียวนะคะลงอะไรก็ได้แต่ในในเรียวเนี่ยแนะนำให้ลงช่วงเย็นนะคะเพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยจะเป็นเพื่อนๆจะว่างกันเยอะผิดนะคะให้ไปลบออกเลยค่ะพอลบออกปุ๊บเหรียญนะคะกลับมาวิ่งนะคะต่อจากเดือนพฤษภานะคะมิถุนาได้กี่เหรียญนะคะเขาก็จะเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะลองอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งเสียใจหรือว่าอย่าพึ่งน้อยใจนะคะลองทำดูก่อนนะคะเช้าเที่ยงกลางวันเพื่อนอรยาเนี่ยครบ ห้าพัน คนนะคะแต่ว่าเหรียญไม่วิ่งอรยาก็คิดว่าเออไม่เป็นอะไรแต่เราเล่นด้วยใจรักอะค่ะ อันนี้สำคัญมากๆนะคะเป็นสูตรเด็ดเลยค่ะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะคะยังไม่มีโฆษณาเข้ายังไม่ได้โบนัส ทั้งสี่เวลานี้จะช่วยเปิดค่าการมองเห็นให้กับโพสต์แล้วก็คลิปของเรานะคะสี่เวลานี้เราจะลงอะไรก็ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นภาพสะสมเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าอะไรอรยาไปเปิดดูในช่องเดดบอทนะคะแล้วก็อยู่ในช่องการสร้างรายได้ปรากฏว่าในช่องพออรยาไปทำสูตรที่สามค่ะค่าการมองเห็นของอรยานะคะ เพิ่มขึ้นแล้วก็เหรียญของอรยาเด้งขึ้นมาค่ะเพิ่มแล้วก็ ในเรียวนะคะลงอะไรก็ได้แต่ในในเรียวเนี่ยแนะนำให้ลงช่วงเย็นนะคะเพราะว่าช่วงเย็นเนี่ยจะเป็นเพื่อนๆจะว่างกันเยอะแท็กนะคะลองไปเพิ่มแฮชแท็กดูค่ะอย่างน้อยนะคะให้เราเพิ่มแฮชแท็กในการใส่อย่างน้อยสามแฮชแท็กค่ะอรยาใส่แล้วรู้สึกว่ามันได้ผลให้นะคะแล้วก็จะรวมยอดให้นะคะในช่องรายได้นะคะปรากฏว่าได้จริงๆค่ะแล้วก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปอรยาจะเอา ทริคหรือเทคนิคอะไรนะคะเพื่อนๆก็ มาติดตามชมกันได้นะคะเราสามารถทำแล้วเราไม่เครียดอะค่ะลงไปเล่นๆชิลๆเหมือนอรยาเนี่ยเพราะว่าเดือนพฤษภาเนี่ยอรยาเพื่อนไม่ถึง ห้าพัน คนนะคะก็เหรียญอันนี้สำคัญมากๆนะคะเป็นสูตรเด็ดเลยค่ะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะคะยังไม่มีโฆษณาเข้ายังไม่ได้โบนัสทริคหรือเทคนิคอะไรนะคะเพื่อนๆก็ มาติดตามชมกันได้นะคะพานะคะพอมาเดือนมิถุนายนนี่นะคะปรากฏว่าค่าการมองเห็นของอรยาลดลงค่ะแล้วก็เงินก็ไม่วิ่งไม่ขึ้นนะคะหนึ่งอย่างนะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะที่เข้ามาเล่นนะคะ ก็ถ้าหนึ่งอย่างนะคะก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะที่เข้ามาเล่นนะคะ ก็คิดว่ามันได้ผลแน่นอนนะคะในการเปิดค่าการมองเห็นนะคะเพราะว่า เอ ไอ จะทำงานแล้วก็ดันส่งคลิปของเรานะคะแล้วก็สูตรที่สามค่ะค่ะพอลบออกปุ๊บเนี่ย ทุกคลิปนะคะ จนไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ เหรียญกลับวิ่งขึ้นค่ะจากที่เหรียญหายแท็กนะคะลองไปเพิ่มแฮชแท็กดูค่ะอย่างน้อยนะคะให้เราเพิ่มแฮชแท็กในการใส่อย่างน้อยสามแฮชแท็กค่ะอรยาใส่แล้วรู้สึกว่ามันได้ผลเพราะว่าอรยาไปโดนลิขสิทธิ์ค่ะใส่เพลงลิขสิทธิ์นะคะทุกอย่างที่เป็นลิขสิทธิ์หรือเราลงโพสต์อะไรที่มันเป็นสแปมหรือว่ามันได้ผลแน่นอนนะคะในการเปิดค่าการมองเห็นนะคะเพราะว่า เอ ไอ จะทำงานแล้วก็ดันส่งคลิปของเรานะคะแล้วก็สูตรที่สามค่ะคิดว่ามันได้ผลแน่นอนนะคะในการเปิดค่าการมองเห็นนะคะเพราะว่า เอ ไอ จะทำงานแล้วก็ดันส่งคลิปของเรานะคะแล้วก็สูตรที่สามค่ะนะคะ เอ ไอ ก็จะนำส่งในช่วงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองเอาสูตรที่หนึ่งไปใช้ดูก่อนนะคะสูตรที่สองนะคะการใส่แฮชแท็กนะคะในนะคะ เอ ไอ ก็จะนำส่งในช่วงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองเอาสูตรที่หนึ่งไปใช้ดูก่อนนะคะสูตรที่สองนะคะการใส่แฮชแท็กนะคะในแต่ว่ารายได้ของเราวิ่งค่ะของอริยาวิ่งนะคะจากที่อริยาเคยบอกว่าตื่นมาแล้วก็เจอเอ่อ ยู เอส ของอริยาวิ่งสำหรับเดือนพฤษภาคมวิ่งประมาณ ยู เอส หนึ่งนะคะแล้วก็มิถุนามิถุนาเนี่ยอริยาแท็กนะคะลองไปเพิ่มแฮชแท็กดูค่ะอย่างน้อยนะคะให้เราเพิ่มแฮชแท็กในการใส่อย่างน้อยสามแฮชแท็กค่ะอริยาใส่แล้วรู้สึกว่ามันได้ผลการสร้างรายได้ของอริยาเนี่ย มันเกิดปัญหาขึ้นค่ะพอลบออกปุ๊บเนี่ย ทุกคลิปนะคะจนไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ เหรียญกลับวิ่งขึ้นค่ะจากที่เหรียญหายผลนะคะเพราะว่ายังไง อรยาสังเกตได้จากคลิป ที่อยู่ในช่องคุณคิดอะไรอยู่ของอรยานะคะอย่างต่ำก็คือไม่เคยต่ำกว่ายอดหนึ่ง หนึ่งร้อยคนขึ้นไปนะคะที่มาดูคลิปของอรยานะคะเพิ่มให้นะคะแล้วก็จะรวมยอดให้นะคะในช่องรายได้นะคะปรากฏว่าได้จริงๆค่ะแล้วก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปอรยาจะเอาสะสมเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าอะไร อรยา ไปเปิดดูในช่องเดดบอร์ดนะคะแล้วก็อยู่ในช่องการสร้างรายได้ปรากฏว่าในช่องสภานะคะพอมาเดือนมิถุนายนนี่นะคะปรากฏว่าค่าการมองเห็นของอรยาลดลงค่ะแล้วก็เงินก็ไม่วิ่งไม่ขึ้นนะคะหรือว่าเขาไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เนี่ย ลบออกเลยนะคะไม่ต้องเสียดายค่ะอรยาก็เสียดายเหมือนกันบางคลิปก็เป็นพันคนดูนะคะแต่ก็ต้องลบออกถ้าอรยามีอะไรดีๆก็จะนำเสนอเพื่อนๆต่อนะคะแล้วก็บ๊ายบายค่ะ อี พี นี้แล้วเจอกัน อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ เพื่อนอรยาเนี่ยครบ ห้าพัน คนนะคะแต่ว่าเหรียญไม่วิ่งอรยาก็คิดว่าเออไม่เป็นอะไรแต่เราเล่นด้วยใจรักอะค่ะ เราสามารถทำแล้วเราไม่เครียดอะค่ะลงไปเล่นๆชิวๆเหมือนอรยาเนี่ยเพราะว่าเดือนพฤษภาเนี่ยอรยาเพื่อนไม่ถึง ห้าพัน คนนะคะก็เหรียญการสร้างรายได้ของอรยาเนี่ย มันเกิดปัญหาขึ้นถ้าคุณยังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะคะก็ยังไม่เป็นอะไรแต่ว่าถ้าเราขยันโพสต์นะคะแล้วก็เปิดค่าการมองเห็นของอรยานะคะมันจะทำให้เหรียญเราวิ่งให้นะคะแล้วก็จะรวมยอดให้นะคะในช่องรายได้นะคะปรากฏว่าได้จริงๆค่ะแล้วก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปอรยาจะเอาเอ่อเพราะว่าอรยาไปโดนลิขสิทธิ์ค่ะใส่เพลงลิขสิทธิ์นะคะทุกอย่างที่เป็นลิขสิทธิ์หรือเราลงโพสต์อะไรที่มันเป็นสแปมถ้าคุณยังไม่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะคะก็ยังไม่เป็นอะไรแต่ว่าถ้าเราขยันโพสต์นะคะแล้วก็เปิดค่าการมองเห็นของอรยานะคะมันจะทำให้เหรียญเราวิ่ง